คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่กลัวตัวเอง เวลาออกหน้ากล้องไม่กล้าเข้ามาทำออนไลน์ การที่คุณกลัวตัวเองนั้น มันคือการที่คุณไม่มั่นใจ ว่าคุณมีของดีอะไร ว่าคุณมีความรู้อะไรหรือมีความสามารถอะไรในตัวเอง นั่นคือสิ่งที่คุณกลัว และคนทั่วๆไปกลัวมากๆ คือไม่รู้ว่าตัวเองมีความรู้อะไรเก่งอะไร กลัวว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่มีความสามารถพอไม่มั่นใจพอที่จะออกมาหน้ากล้องแล้วก็เริ่มทำมันสักที ครูจะบอกอย่างนี้ค่ะ คุณทุกคน ถ้าคิดว่าตัวเองไม่มีความรู้อะไรเลย คุณโตมาได้ยังไงขนาดนี้ คุณทำงานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ หรืองานที่คุณเคยทำมา ให้คุณคิดแบบนี้นะ งานที่คุณเคยทำมา ตลอดระยะเวลาจนมาถึงอายุเท่านี้ คุณใช้ความรู้ความสามารถอะไรบ้าง ในการทำงานนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น คุณทำงานประจำ คุณทำงานคอมพิวเตอร์ ทำงานออฟฟิศ คุณเป็นวิศวกร คุณออกแบบอะไรต่างๆได้ คุณเป็นฝ่ายบัญชี คุณใช้ความรู้อะไรคะ ที่คุณทำงานนั้นๆ แล้วก็ได้เงินมา ให้คุณนำสิ่งนั้นล่ะค่ะ ออกมาพูดหน้ากล้อง แล้วก็ออกมาสอน แล้วก็ออกมาทำ คุณมีความรู้เยอะมาก พอครูบอกอย่างนี้ คุณรู้สึกว่าตัวเองมีความรู้เยอะแล้วใช่ไหม นั่นแหละค่ะ เอาความรู้พวกนั้นออกมาพูด ออกมาทำ ออกมาใช้ในการออกหน้ากล้องนะคะ แล้วต่อยอดมัน ถ้าคุณตันตรงไหน ถ้าคุณรู้สึกว่าหมดคอนเทนต์ หรือว่าหมดความรู้ให้คุณไปหาเพิ่ม คุณต้องมีความรู้เยอะมากๆ คุณต้องเจอผู้คน เจอปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างเยอะมากๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวตัวเองค่ะ ถ้าคุณรู้สึกกลัวตัวเอง คุณแค่ไม่มั่นใจเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครที่ไม่มีทางออกจริงๆนะคะ หรือว่ากลัวตัวเองมากๆ คือไม่กล้าเอาตัวเองออกมาหน้ากล้องเลย คือทำยังไงก็มันมันยังกลัว คือมันไม่กล้ากดปุ่มสักทีนะคะ คือกลัวมากๆ ครูแอมมี่แนะนำนะคะ ให้มาเรียนคอร์สของครูแอมมี่นะคะ การพูดหน้ากล้องคุณจะได้ ยี่สิบ กว่าเทคนิค ซึ่งคุณเลือกใช้ได้เลยว่าเทคนิคไหนมันเหมาะกับคุณนะคะ แล้วคลิปคุณจะพรีเมียมแบบนี้เลย แล้วคุณจะพูดอย่างมั่นใจแน่นอนนะคะ เพราะมันเป็นพลังที่ส่งถึงกันได้ ความมั่นใจหรือความกลัวอะไรต่างๆ เมื่อก่อนครูก็เป็นคนไม่กล้าอยู่ข้างหน้าเหมือนกัน ไม่กล้าพูดไม่กล้าอะไรเหมือนกัน เหมือนกับคุณตอนนี้ที่คุณนั่งฟังครูอยู่ตอนเนี้ย กลายมาเป็นคนมั่นใจเพราะว่าตัวเองฝึกฝนมานะคะ แล้วก็ช่ำชองในเรื่องนี้มากๆ ในการพูดหน้ากล้องแบบมั่นใจแบบเป็นธรรมชาติ คุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ แล้วก็เจอกับครูแอมมี่ได้ใหม่ในคลิปหน้านะ